ครับสำหรับวันนี้ก็จะพามาดูระบบน้ำเป็น หัวมินิสปริงเกอร์ สำหรับพื้นที่ ในการรดน้ำกล้วย ระยะแถว อยู่สี่เมตร ระยะต้นอยู่ที่สามเมตร ท่อเมนนี้ หนึ่งร้อยเมตรพอดีท่อเมนท่อสองนิ้วขนาด ขนาดสองนิ้วนะครับ หนึ่งร้อยเมตร แล้วก็มา ท่อแยกนะครับ ท่อแยก สองนิ้วรถ สี่หุนแล้วก็ใส่วาล์ว ก็ใส่สามทางออก ขวา ออกซ้าย ก็จะมีข้อต่อตัวนี้นะครับเป็นเกลียวในแล้วก็เกลียวนอก เกลียวนอกซึ่งจะไว้ใส่สำหรับสวมสาย พี อี นะตรงนี้ ต้นทุนก็ไม่สูงนะครับสำหรับข้อต่อ ต่อสามตาตัวนี้สามทางตัวนี้ก็ตัวหนึ่งก็สามสิบห้าบาท วาล์วตัวนี้ก็ประมาณยี่สิบห้าบาท ตัวนี้ก็ ห้าบาท ครับ สามทางสี่หุนห้าบาท แล้วก็เกลียวในห้าบาท แล้วก็เกลียวนอกซึ่งเอาไว้ต่อ พี อี ก็ตัวละสามบาท ตัวนี้ราคาก็ไม่ไม่ถือว่าไม่สูงมากสำหรับวัสดุที่พอใช้ได้ไม่แพงมาก ของผมจะ ใช้สาย พี อี นะเป็นสายที่เข้าซอย ซึ่ง แถวกล้วยนะครับแถวกล้วยต้นกล้วยที่ไปทาง ทางขวานะครับก็จะมีประมาณสิบ สิบเอ็ดต้นสิบเอ็ด สิบสองต้น ครับ ซ้ายด้านซ้าย ด้านซ้ายนี้ก็จะ สิบห้าต้น รวมแถวหนึ่งก็ประมาณยี่สิบหก ยี่สิบหกก็มียี่สิบเจ็ดก็มีนะ ก็ระยะความยาวมันไม่เท่ากัน ก็แล้วแต่ ทีมงานคุณภาพครับเดินระบบน้ำ แต่เราไปดู แรงน้ำ ลดทีละสามแถว สามแถวแถวตีไปยี่สิบหกต้น เฉลี่ยยี่สิบหกต้นก็ประมาณ เจ็ดสิบแปดต้นต่อรอบ ไปดูแรงแรงน้ำนะครับ ตอนนี้กำลังเปิดอยู่ นี่นะครับ ทีนี้ แถวแรก แถวแรกก็จะยาวไปโน่นซ้ายขวา ซ้ายขวา แถวที่สอง ก็แรงพอได้เปิดไม่ถึงสิบนาทีนะครับตรงนี้ แถวที่สาม แถวที่สาม อ่าเราจะเดินไปดูปลายสายนะครับ ปลายสายทางนี้สิบสิบห้าต้น แรงน้ำจะเป็นยังไง นี่คือแถวที่สามแถวสุดท้าย ใช้หัวมินิสปริงเกอร์ตัวนี้เป็นหัวงูเห่านะครับหัวไปออกข้างเดียว ก็ถือว่ายังพอใช้ได้อยู่นะครับถือว่า น้ำก็ เปิดแป๊บเดียว ก็ถือว่าเพียงพอนะครับสำหรับกล้วย ถ้าโอกาสข้างหน้ามันเจริญเติบโตขึ้นมาอีกเราก็จะเสริมเข้าไปแล้วก็ ลดปริมาณแถวที่ลดจากสามอาจจะเหลือสองนะครับแล้วก็เสริมไอเสริมสปริงเกอร์พูดผิดนะครับ เสริมสปริงเกอร์ก็ระหว่างกลางกลางต้น ระหว่างกลางต้นตรงนี้นะครับ อาจจะเสริมเข้าไปอีกเมื่อกล้วยมันโตแต่ตอนนี้เอาเท่านี้ก่อน อาจจะเบานิดนึงนะครับมา สายแต่ก็ ความชุ่มก็ได้อยู่นะครับ สายก็อาจจะเบานิดนึงนะ ก็อยู่ประมาณนี้ ตรงนี้นะครับ แดดจ้ามากเลยวันนี้ ครับก็ถือว่าแรงอยู่นะครับ ก็ถือว่าเพียงพอนะครับน้ำ น้ำบาดาลเจาะ สามสิบสองเมตร ใช้ submerse นะครับ submerse หนึ่งแรงครึ่ง แรงครึ่งท่อ ท่อก็นิ้วครึ่ง ถ้าต้องการน้ำแรงกว่านี้ก็เพิ่ม submerse เป็นสองแรงสองสองแรงแล้วก็ท่อ สองนิ้วนะครับ จะได้ปริมาณน้ำที่แรงกว่านี้แต่ตอนนี้ถือว่ายังยังไม่จำเป็นเท่าไหร่ครับใช้ใช้ตัวนี้ไปก่อน สำหรับวันนี้นะครับจะมาแก้ไขอีกนิดนึงนะครับ ท่อท่อเมนนะครับท่อเมนสองนิ้วซึ่งยังตอนนี้ยังไม่ได้เอาดินกลบนะครับ ซึ่งดูแล้ว ก็ยัง ไม่ได้ระดับเท่าไหร่นะครับก็จะ ใช้เสียมนะครับใช้เสียมเจาะ เจาะเจาะเขี่ยข้างล่างออกอีกแล้วก็เพื่อให้ ท่อเมนนะครับอยู่ในระดับต่ำแล้วก็สามารถที่จะเอาดินกลบได้ โอกาสข้างหน้าเผื่อ เราได้ใช้รถนะครับได้ใช้รถวิ่ง ตัดหญ้าหรืออะไรระดับร่องนะครับก็จะไม่ได้สะดุดกับท่อท่อเมนนะครับให้ฝังลงไปในดินเลยนะครับตรงนี้ก็จะ ใช้เสียมนะครับ ใช้เสียมตัวนี้แหละครับ เซาะเซาะเข้าไปข้างล่างนะ เซาะเข้าไปข้างล่าง แล้วก็ฝังลงไป